โอ้โห โอ้ย บ้าบ้าบ้าโอ้โห
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out?
สวัสดีนะครับพบกับพวกเรานะ GT-Racing Channel นะครับ วันนี้ก็พามาชม AE110 เป็นรถของพี่เต้นะครับก็เคยมารีวิวในช่องเรา นี่คันนี้ ส่วนคันนี้เนี่ยก็เป็น Toyota ของแกอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นสเต็ปวางเครื่องก็เป็นเครื่องยอดฮิตเดี๋ยวรายละเอียดไปคุยพร้อมกันเลยดีกว่าไปสวัสดีคร
Okay.
ครับสวัสดีครับ
ับ แนะนำตัวอีกทีแล้วกันพี่เต้
ครับผมเต้นะครับ
แก๊งไหนพี่
ตอนนี้ก็มี Speed Syndrome นะครับเอ้ยไม่ใช่แก๊ง
เหรอ
Speed Syndrome สิแก๊งอะไรวะ
ทู8 PM
เออแบบ PM
เหรอ
<laughs> มึนมึนชื่อนี้มึน
ออกรอบบ่อยนะช่วงนี้
ฮะ
ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
<laughs>
รอบที่แล้วที่พี่เต้เอาเป็น Celica มาออกรอบนี้เป็น
ใช่ใช่เป็น Celica ครับเป็นผม
AE 110
แล้วตอนนี้เป็น AE บ้างเปลี่ยนเป็น
ได้คันไหนมาก่อนพี่
AE จริงๆคันนี้เป็นป้ายแดงครับเป็นรถที่บ้าน
คันนี้ได้ป้ายแดงมาตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ได้มาตั้งแต่เป็นป้ายแดงที่บ้านใช่
มันรถปีไหนอะพี่
ปี 95 แล้วก็พอหลังๆก็คือเขาจอดไว้เฉยๆเลยไม่มีอะไรทำก็เลยเอามาขับเล่นตอนแรกไม่ได้กะว่าจะซิ่งอะไรครับกะเปลี่ยนแค่ล้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกไปไปมาๆมันก็ยาว
อ๋อ อืม อืม ยาวเลย คือเพราะคือผมมองก็แบบเป็นเริ่มเป็นรถแรงคันนึงแล้วอ่ะ
ก็เลยยาวเลย
ทำหมดเลยเอารถที่บ้านมาทำเองแต่งเองเลยใช่ไหมพี่ทั้งหมดเลย
ก็ปั้นปั้นเองหมดคิดเองหมดชอบอะไรก็เอามาลง
โอเคเดี๋ยวไปดูภายนอกก่อนแล้วกันพี่
ครับ
พวกภายนอกมีอะไรบ้างพี่เต้
ภายนอกนะครับก็ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวนอกครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่
ของอะไรอะครับ
มันเป็นตัวเขาเรียกอะไรกระจังหน้าตัว C จริงๆเป็นของ Corolla ตัวนี้แหละแต่เป็นตัวนอก
ถ้าเรามองอยู่จะเห็นเป็น Triple X นะใช่ไหม
ใช่ คือเดิมมันจะเป็น Toyota ตา Toyota ไงแต่อันนี้คือจะเป็นตัว C เป็น Corolla เนี่ยแหละ
อ๋อตัว C นี่คือย่อมาจากโคโรล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ น่าจะใช่นะผมก็เดาเอานะ
เอาผมไปแตะมันขยับอีกเวรกรรม ล่วงลงมาเสียตังค์อีก
<laughs> แล้วก็ใส่กันชนหน้าตัวนอกเหมือนกันกันชนหน้าเป็น
โอเค
Sprinter
เนี่ยเหรอพี่
ใช่เป็นกันชนหน้าเป็น Sprinter ตัวนอก
อ๋อไอ้ Sprinter นี่ใช่2ประตูป่ะ
ใช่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 
อ๋อเอาตัวของ2ประตูมา
ใช่ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เข้ากับกันชนนี้ก็เปลี่ยนกันผสมไปเรื่อยครับ
แต่ว่ามันใส่ได้เลยใช่ไหม
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยตรงรุ่นเลย
อ๋อโอเค แล้วพวกไฟอย่างนี้พี่
แล้วก็ไฟตัดหมอกล่างเป็นของ GT
เนี่ยนะ
ก็ผสมกันได้ใช่ครับ
เฮ้ยไฟสวย
เป็นไฟลุง Toyota ตรงรุ่น
ถ้าเปิดออกมาเป็นสีอะไรพี่เต้
เป็นสีเหลืองครับ
สีเหลืองเหรอแต่เรามองงี้เห็นเหมือนเป็นสีม่วงนะ
สีเหลือง มันจะเป็นสีลุงเป็นสีลุง
อ๋อเป็นสีรุ้ง
ไฟหน้าก็ยังเป็นเดิมอยู่ครับเป็นงานคือเดิมมันเป็นไฟขุ่นก็ เอาไฟเดโป้มาใส่
แบบนี้ใช่ไหมเดิม
<laughs> เดี๋ยวหนุนขุ่นเลย
ขุ่นจัดเลย <laughs> ขุ่นจัดเลยพี่
อันนี้ทิ้งหน้าไปหน่อยครับ
อ๋อโอเค
ส่วนใหญ่จอดช่วงนี้จอดแก้มยังเป็นแก้มเดิมอยู่ครับ รถคันนี้
ก็ชิ้นนี้เป็นแก้มเดิม
ใช่แก้มเดิม
โอเค
ก็มีสเกิร์ตข้างเป็นของคาลิบเป็นของตัวนอกเหมือนกัน
รอบคัน
ใช่รอบคัน
สเกิร์ตข้างนี่รอบคัน
ใช่ รอบคันเป็นของตัวนอก
โอเค ล้อเป็นของอะไรพี่เต้
ล้อโปรวันครับ Enkei Pro One 16ขอบ16
เออ off เท่าไหร่พี่รู้ไหม
กว้าง8 off 35
off 35 ใช่ไหม
off โตโยต้าเลย
อ๋อโอเคหลุม
ที่ต้องใส่16เพราะว่าต้องหลบเบรก
อ๋อเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
พี่ใช้เบรกของอะไรอ่ะ
เบรกเป็นของเบรกของ Celica ครับ
Celica
ใช่ของตากลมแหละ
เอาเหรอ
จานของ Celica เลย
ถอดคันนู้นมาใส่เลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหรอเอาของคันนู้นมาใส่
ใช่ <laughs> ใช่
เอาเหรอ
ไม่ใช่ของคันนู้นหรอก
เออ
มันก็จะเต็มพอดีแต่หนักไปหน่อย
เหรอเบรกหนักใช่ไหม
ใช่อาจจะวิ่งอืดหน่อย
โอเคแล้วจานนะพี่
จานก็เป็นของมันเลยครับ
ก็เอาชุดเซลิก้ามาเลย
จานใช่ชุดเทก็ยกชุดมาเลย
โอเค แล้วยาง
ยางเป็น R1R ครับ
แน่นอนเฮ้ยยางยังใหม่อยู่เลยพี่เต้
ไม่ค่อยได้ขับครับแล้วส่วนใหญ่จอด
เออยางใหม่อยู่เลยอ่ะโอเคโช้คเป็นของอะไรพี่เต้
โช้ค Tein ครับ
อ๋อ
Superstrut
Tein คันนู้นก็ Tein เหรอ
ช่วงล่างใช่ใช่เพราะว่าช่วงล่างเป็น Superstrut อันนี้เป็นแบบที่เป็นคอม้าเป็นอิสระ
อืม อืมตัวนี้เป็นร่างอิสระหมดเลยไหม
ใช่ของ Levin เป็นของ Levin 111
อ๋อพี่เปลี่ยนมาเหรอ
ใช่ยกแพมาใส่
Levin 111ใช่ไหม
ใช่ช่วงล่างมันจะเป็น Superstrut อะ
อืม
ถ้าใครเป็นสาย Toyota จะรู้ว่ามันเป็นช่วงล่างที่ เกาะที่สุดแล้ว
อืมก็คือยกแพมาเปลี่ยนเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคทำช่วงล่างมานะคันนี้
ใช่คันนี้ช่วงล่างค่อนข้างเต็มครับมีกันโคลง TRD อะไรพวกเนี้ยค้ำ
อ๋อ
4จุดคัดโกะ
แต่เรามองไม่เห็นใช่ไหมอยู่ข้างล่าง
แต่เรามองไม่เห็นใช่
เดี๋ยวมึงยกรถแล้วกันแล้วเดี๋ยวกูถ่ายให้
<laughs> ทั้งหน้าหลังไหมครับเป็น
ช่วงล่างอิสระทั้งหน้าหลังเลยคันนี้
ใช่ใช่หน้าหลังเลย
อ๋อล้อหลังเป็นไงพี่
แล้วหลังเหมือนกันครับสเปคเดียวกันเลย Enkei Pro 1 กว้าง8
เหมือนล้อหน้านะ
off 35
โช้ค Tein
โช้ค Tein เหมือนกัน
สปริง Tein
ใช่ เบรก Celica เหมือนกัน
โอเค แต่จริงๆ ช่วงล่าง Celica ก็เป็น
เป็น Superstrut เหมือนกันครับมีทั้งตัว Superstrut แล้วก็ MacPherson เหมือนกัน
อ่าฮะ
เหมือน Corolla เลย
แล้วเขาเล่นกันไหมเขาเล่นมาใส่ตัวนี้กันไหม
ไม่ได้เพราะว่าแพมันไม่เท่ากันฐานล้อไม่เท่ากัน
ฐานแพไหมอ๋อโอเคเพราะผมเห็นส่วนใหญ่เอาติสอ่ะเขาจะเอาของ Celica มาเล่น
ไม่ของ Gen 7มาใส่
อ่า
เพราะฐานพื้นฐานมันพื้นฐานเดียวกัน
อ๋อโอเคถ้าเป็น
ใช่มันเป็นรหัส ZZ เหมือนกัน
body พวกนี้ ถ้าเป็น body พวกนี้ก็ต้อง Levin เอามาใส่
ใช่ครับต้องเอา Levin มาใส่
โอเคข้างหลังมีอะไรไหมพี่เต้
ข้างหลังก็มีแค่ตูดเป็ดเพิ่มเข้ามาครับนอกนั้นก็ยังเป็นเดิมๆหมด
เนี่ยนะ
ใช่
ตรงรุ่นมาเลยปะ
ตรงรุ่นตูดเป็ดตรงรุ่น
โรงงาน
ไม่ อันนี้เป็นงานบ้านเรา
อ๋อเหรอกันชนหลังชิ้นเดิม
ชนสามเป็นเดิมครับเดิม
แล้วก็ท่อเป็นของอะไรพี่เต้
ท่อเป็น HK ครับ
HK
ใช่
ไซส์ตรง
ใช่ตรง
กี่นิ้วพี่
2.5
2.5 ทั้งเส้นไหม
2.5ทางเส้น
สูตร 2ZZ เลยนะ 2.5 ทั้งเส้นคันนี้สีเดิมไหมพี่เต้
ใช่ Z เลย สีเดิมครับเดิมมาเป็นอย่างนี้
สีเดิมตั้งแต่ป้ายแดงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ก็มีเก็บนะแต่มีเก็บ แต่เป็นสีตรงเพจ
อ่าฮะเก็บรายละเอียดเฉยๆ
ใช่ครับ
นี่อะไรพี่เต้
ก็การตัวนอกเหมือนกันเนี่ยเป็นตัวซีเหมือนกระจังหน้า ตัวนอกมันได้เป็นกาบเป็นเขาเรียกคิ้ว กาบประตูอย่างเงี้ย
เหรอไอชิ้นนี้คือของตัวนอกเหรอ
ใช่เป็นตัวนอกใช่ครับตัวนอก
เออผมเดินมาเห็นพอดีเลยนะเนี่ยชิ้นนิดเดียว
ใช่เป็น Corolla ตัวนอกเหมือนกันครับ
ก็มีรายละเอียดเนาะแล้วก็
ใช่
นี่ อันนี้ทำใช่ไหม
ก็มีใช่สรุปก็ทำครับ
Levin
เอาไม่อันนี้ Levin มันจริงๆ Levin มีแต่มันเล็กผมเอาเลยเอาใหญ่สุดก็ Mark II
เอาของ Mark II มา
เป็นใช่ Mark II
อยากได้บาน
Okay.
ใหญ่สุดของ Toyota ใช่ใช่
นี้ใหญ่ๆ เออแต่ใหญ่จริงๆนะ
เป็นใหญ่ครับ
รถพี่เต้นี่ถ้าเห็นซันรูฟคือต้องใหญ่ๆ
ต้องใหญ่ไปก่อน
ใหญ่ไว้ก่อน
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
<laughs> จะเข้าทางนี้เหรอพี่
<laughs> เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
เอาโอเคเดี๋ยวดูห้องเครื่องแล้วกันพี่เต้
นะ
โอเคนะครับนี่คือห้องเครื่องของพี่เต้ของเรา
จะเลอะหน่อยครับรถไม่ค่อยได้ขับจอดอย่างเดียว
มันก็ไม่เลอะนะพี่มันก็สะอาดมากเลยนะ
เออ ก็ดูดีมากเลยนะพี่
โอเคเครื่องเป็นรหัสอะไรพี่เต้
เป็น 2ZZ ครับ
นี่
เอามาจากเซริก้า
ร้อนแรงร้อนแรงรหัสร้อนแรงนะครับ
คุ้นมากครับถ้าเป็น <laughs> แฟนคลับช่องเราเปิดหน้าเจอนี้ต้องรู้เลยนะว่าเครื่องอะไร
Okay.
เยอะจริงๆใช่
เห็นคอยดีก็รู้เลยนะ
โอเคแล้ว 2ZZ พี่เต้ทำวางมาที่ไหนครับคันนี้
วางกับพี่ธรครับ
อ๋ออุวิทร
ใช่ใช่ใช่พี่ธร
ไอ้ยา
พี่ธร วางให้เรียบร้อยจบ
โอเค
สมบูรณ์
สมบูรณ์เลย
ครับ
ตอนนั้นที่ทำนี่กี่ปีแล้วพี่
วางมาโอ้วางน่าจะมามี6 ปีแล้วครับ
6 ปี6 ปีไม่พังนะครับ
ใช่ ไม่พังอึดครับ Toyota อึด
ตอนนั้นวางอยู่เท่าไหร่
ตอนนั้นวางก็ไปเสร็จก็แสนหน่อยๆครับ
แสนหน่อยๆ
ใช่
โอเค
ไม่รวมช่วงล่างเนาะ
โอเคมันต้องมีคนถามแน่นอนผมเห็นว่าถามทุกคลิปอะ
ราคามาตรฐาน
เออแต่ผมก็ตอบอย่างนี้แหละแสนต้นๆแสนกลางๆแล้วแต่รายละเอียดแต่ละคันไม่ได้โมใช่ไหมถ้าเป็นสเต็ปพิทอน
ใช่ใช่ใช่ขึ้น ใช่ สเต็ปเดิมๆครับแต่ผมสเต็ปเดิมๆมันรถใช้งานยังไม่ได้โมอะไรมากครับ
เออ ก็คือ วางแล้วก็ใช้ให้สมบูรณ์มากกว่า
ใช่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  มีเอาไว้ไล่น้ำมันบ้างนิดหน่อยครับ
คัน อ๋อใช้น้ำมันอะไรอยู่พี่เต้ตอนเนี้ย
ตอนนี้ใช้ E85 ครับ
E85
ใช่
ต้องเป็นหัวฉีดไหมพี่
เปลี่ยนหัวฉีดตอนนี้เปลี่ยนหัวฉีดใช้หัวฉีด
เป็นของ
ของ 3S ต่อตอนนี้
อ๋อ
550
โอเค regulate ของอะไรพี่เต้
น่าจะเป็นผมก็จำไม่ได้นะตัวนี้
บอกไอ้เต้ามันหน่อยสิมันซูมแล้วมันก็
แอโรโมทีฟหรืออะไรสักอย่างนะ
แอโรโมทีฟ
ใช่ไหมก็มีค้ำตรงรุ่นคัตโก
คัตโก
ใช่ นอกนั้นก็ เดิมๆ
อือฮึ
เครื่องยังเดิมๆไล่ข้างนิดหน่อย
ไล่ข้างอะไรพี่คันนี้ไล่อะไร
ก็มีแยงพวกท่อไอดีท่อไอเสียครับ
อ๋อ ไอสูตรที่เขาเหมือน
ใช่ใช่
อะไรตัดเสาอะไรปะ
เออ
อะไรนะ
ใช
ตัดเสาผ่าแยงอะไรวะ
่สูตร
ก็มีแยงมีให้ลื่นครับแยงให้ลื่นขึ้นเฉยๆ
ตัดเสา แยงให้ลื่นเฉยๆฮะ
ใช่แยงให้ลื่นแยงให้ลื่น
Okay.
เพราะว่าเคยเห็นเหมือนเขามี
แต่ไม่ได้ทำฝานะเอาแค่ท่อไอดีเสียเฉยๆเอาแค่เนี้ย
อ๋อ โอเคแล้วคันนี้มีกล่องไหมพี่เต้
คันนี้ยังไม่มีกล่องครับ
เคยขึ้นไดโน่อะไรอย่างงี้ไหมพี่เต้คันนี้
ก็คันนี้ขึ้น dyno อยู่190 197 ตัว
ก็เยอะอยู่พี่ก็ไล่น้ำมันอย่างเดียวใช่ไหม
ไล่น้ำมันอย่างเดียวครับไล่น้ำมันไล่หัวฉีด
แล้วพวกแท่นเครื่องนี้ต้องแปลงไหม body เนี้ย
แท่นเครื่องไม่แปลงครับน่าจะอะแดปเตอร์เสริมนะอะแดปเตอร์เสริม
อ๋อโอเคไปดูภายในหน่อย
เบาะนี่ไปเอาเบาะอิมมาใส่
บอกอิม
ใช่ไปเดินเชียงกงแล้วเห็นเบาะมันสวยผมก็เลยเอามาใส่เลย
Okay.
สบาย
แต่มันสูงมันจะสูงกว่าเดิมเพราะเดิมแบบปกติ AE เบาะจะเตี้ยแต่นี่มันสูงกว่าเดิมมันก็ขับสบายดี
ได้มาเท่าไหร่พี่เต้
ตอนนั้นได้มาไม่กี่บาทนะ 9,000 มั้งคู่หนึ่ง
9,000คู่หนึ่ง
ใช่
ภายในมีอะไรบ้างครับพี่เต้
ภายในก็จะ มีพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยของ GT เนาะเป็นด้ายแดง
อ่า
Toyota
อ่า
สามก้าน แล้วก็มีเกจวัดนิดหน่อย
ไอ้นี่จอฟ้า
Defi จอฟ้าอันนี้
ที่เอาไว้ปลดไอ้ 180ใช่ไหม
ใช่ปลด 180ใช่ครับ ก็มีไมค์
โอเค
TRD
อ่า
นี่แหละต้นเหตุที่ต้องวางของ ZZ
คือ
ตอนแรกไม่ได้วางกะจะวางของ ZZ เลยแต่ไปนั่งรถรุ่นพี่แล้วเฮ้ยไมค์แม่งเท่แบบไมค์เซริก้า
อ่า อ่าอ่า
ไปถามพี่ทอว่าพี่ทออยากได้ไมค์แต่ตัวใหม่ๆมาใส่ เขาบอกว่าอ๋อได้ทำได้แต่ว่าต้อง2
เออ
ZZ นะ ก็เลยต้องเอาเครื่องมาลงเพื่อจะเอาไมค์มาใส่
เย่ เอาเหรอ อ๋ออยากได้ไมค์เลยต้องวางเครื่องโอ้โธ่
อยากได้ไมค์ใช่
เออโอเค
<laughs> ก็เราต้องแก้ให้ตรงจุดนะถูกไหม
มันเออตรงก็ได้พี่
<laughs> แผงข้างแผงประตูก็จะเป็นของคาลิบตัวนอกครับ
โอเค ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นของคาลิบแผงประตูคาลิบ
ชิ้นอย่างชิ้นเนี้ยเหรอ
ใช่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  แผงตัวนอก ก็ไม่มีอะไรมีหัวเกียร์6 speed TRD
หัวเกียร์6 speed ของ
ใช่
TRD โอเค
ก็มีแต่คอนโซลก็มันก็มีกล่องพวกกล่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวนอกหมดเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมา
ไหนชุดเนี้ยเหรอคอนโซลเนี่ยเหรอ
ชุดพวกพวกชุดฝาปิดอะไรเงี้ยครับ
ดับดิ
มีที่กดเด้งลองวางแก้ว
นี่คือของตัวนอกเหรอ
ใช่เป็นตัวนอก
นี่นะตัวนอกมีแก้วให้ใส่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่วางกดเด้งไป
ด้านนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็เป็นกล่องเป็นฝาเปิดปิดธรรมดามีอะไร
อ๋อโอเคโอเค เจอตกใจเลยเปิดไปเดี๋ยวเจออะไร
<laughs> ผมก็กลัวเหมือนกันนะไปครับ
ไม่ได้เตรียมกล่อง พี่ก็ลุ้นพร้อมผมใช่ไหม
โอ้ยเรื่องเสียวผมก็เหงื่อแตกเหมือนกันกลัวเจอเหมือนกัน
จะ
<laughs> ก็เสียวเหมือนกัน
เออโอเค
นะ
เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนคุณไอชิ้นนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็เป็น timer ครับเป็น timer นิดนึงเอาไว้เหมือนเวลาซัดมามันจอดก็
อ๋อ เทอร์โบ timer เหรอ
ใช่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 
Okay.
นะโฮ NA ก็ใช้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
คือดับเครื่องแล้วก็ให้มัน warm นิดนึงใช่ไหม
ไม่เอาไว้จริงๆตอนแรกไว้หลอกสาวเฉยสาวชอบถามไงทำไมเครื่องไม่ดับ
อ๋อ
แล้วบอกว่าอ๋อบ้านเดี๋ยวน้ำมันหมดแล้วก็ดับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ล่อหลอกนะครับล่อหลอกสาวขึ้นรถนี่เองแล้วก็มีเกจนี่มีเกจหน่อย Defi
เกต มี Defi ไว้ดูนิดหน่อยครับ ถ้ามีกระจกตัดแสง
หึเอาเนี่ยเหรอ
เป็นกระจกตัดแสงใช่ ทีนี้ตัดแสงทั้งคัน
โอเค
มันก็ไม่มีอะไรแล้วมีซันรูฟนิดหน่อยครับ
เปิดได้ไหมพี่
เปิดได้ไขกุญแจเป็นออโต้ครับ
เปิดเองเหรอ
มันก็มีกระดกอ่ะเนี่ยนี่กระดก
ไหนดก
เปิด นี่เปิดหมดยังครับ
ต้องบิดอีกทีนะ เอาเปิดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
เปิดออโต้
เป็นไง
รับลมเอาไว้รับลม
เป็นไงเป็นไง
Okay.
เหนือปะล่ะ ไม่มีครับที่บ้านไม่มีบอกเลยก็เลยอยากได้ feel อย่างนี้บ้าง
ทำได้นะอยากทำบอกเดี๋ยวมีแนะนำได้
เหรอ จริงดิ ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าผมอยากได้แบบบานใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ก็ขึ้นอยู่กับว่าหาสรุปได้เท่าไหร่ค่าทำก็ประมาณหมื่นปลายๆ
หมื่นปลายๆเหรอ
ใช่
ก็ตีละ20,000
ใช่ถ้าหมื่นปลายๆมีผ้าหลังคาถ้าไม่ได้ตรงรุ่นมาก็ทำผ้าหลังคาอีกประมาณ 4-5 พันแค่นั้นจบ
อืม อ๋อโอเค แล้วมีหลอกสาวให้ยืนขึ้นอะไรอย่างงี้มั้งไหม
เดี๋ยว มันเรื่องนี้ไม่พูดดีกว่า
<laughs> เหรอ
ใช่ใช่เอาไว้ดูตามในรูป
เหรอ
meeting แล้วกันนะ
อ๋อมีรูป meeting ด้วย
<laughs> เราไม่รูป meeting ใช่
ยาริสอยากได้เปล่า
เอ้ยไม่เอาอ่ะ
ก็ดีนะเนี่ย ช่วงนี้แบบว่าลมกำลังเย็นเลย โอเคพี่
ก็ไม่มีอะไรตอนนั้นก็เดิมๆนะที่เหลือเดิมๆหมด ผสมกันมา
พี่มันมาครึ่งเดียว
มันเตือนก่อนมันจะเตือนครึ่งหนึ่งก่อน
เหรอ
ว่ามันจะปิดแล้วมันกันงับกันอะไรเงี้ย
อ๋อการคนยังลงแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวถ้าเราแบบแค่กระดกเผื่อจะ นิดหน่อยระบายอากาศ
เออ
ก็ได้
ดีอ่ะ แต่ปกติคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม
ก็แรกๆก็ใช้ตั้งแต่เปลี่ยนคลัตช์มาก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> แต่ก่อนขับทุกวันนะขับ
โอเคพูดถึงคัดของอะไรพี่
ORC ครับ ORC
ORC ผมก็ใช้อยู่
ก็ดังหน่อยดังดีดังดี แต่ก็สะท้านเหมือนกัน
เออคือ ORC ผมบอกเลยว่าจับอยู่แต่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งเออมันแข็ง
ครับชูจับอยู่ แข็ง
โอ้โหมาแบบกันเลยอ่ะ
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
โอ้โหคิดถึงรถที่บ้านเลย ผมว่าหนักกว่าของผมอีกอะพี่เต้
<laughs> เออตอนแรกคิดว่ามันจะนิ่ม
ระดับ 8 อะ
เสียดายไปหน่อย
โดนหลอกมาให้พี่
ไม่ได้หลอกหรอกเราก็ไม่รู้ไงตอนแรกมันไม่ได้หลอกหรอกเราไม่รู้จริงๆเราไม่เคยเหยียบของ
เหรอ
ORC มาก่อน
เออเออใช่แรกๆผมมาคิดว่า
เออ
ORC กับ OS คล้ายๆกัน
ใช่มันคือชุดมันเหมือนกันเนาะ
อ่า
ช่วยชุดอะไรมันเหมือนกันเรานึกว่านิ่ม
สุดท้ายผมเองเหยียบ OS มาหลายคัน
อืม
ORC ก็ของผมเองด้วย
ใช่
ต่างกันเยอะผมบอกเลย OS นิ่มกว่า ORC ก็อย่างเงี้ยระดับ8โอเคเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยแล้วกัน อ่า
หนักแน่น
HK ใช่ไหมพี่
HK ครับเป็น HK
HK ก็จะทุ้มๆหน่อย
2.5
แน่นๆ พี่เต้เบิ้ลสักทีสองทีหน่อยพี่ โอเคดับเครื่องเลยพี่เต้ ก็ขอบคุณ
ได้ครับ
พี่เต้รอบ2นะครับเป็นคันที่2ของพี่เต้แล้วที่เอามาออกช่องเราคันนี้ก็แรง
ใช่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 ครับผมก็ยินดีครับยินดี
โอเคก็พอประมาณเดี๋ยวไปนั่งรถพี่เต้กันอีกรอบนึงคันนี้เป็น
ครับ
2ZZ โอเคใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยไปเดี๋ยวไปนั่งรถพร้อมกันไป
ครับยินดีครับ
นะครับเราก็มาอยู่กันบนรถของพี่เต้นะครับ AE 110นะครับ 2ZZ GE นะครับ190 ตัวนิดๆเต็ดนะครับเกียร์เต็ดด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ย เบาเบาเบาโอ้โห โอ้โห
แต่พี่ยัง แต่
เจอกันครับตื้นเหมือนเดิมตื้นเหมือนเดิมครับผม
แต่พี่ยังสับหนึ่งไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เหรอ เดี๋ยวอ๋อมันมีรถอยู่หลังเรานี่หว่า
แต่ถ้าสองสามไปแล้วมันได้มันสำคัญที่หนึ่งนั่นแหละ
อ่าฮะ โอ้โห ก็ยังมันในลมเหมือนเดิมนะครับ 2ZZ ของเรา
ยกมาเจอกันนะครับ
NA มันเลยนะไม่ต้องกลัวนะซัดไป
พอประมาณนะครับ 2ZZ ของเรา มันเหมือนเดิม มันจริงๆ ก็อีกรอบแล้วกันนะครับ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กับตะไคร้พวกเราด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่เต้อีกครั้งนะครับสำหรับคันที่ 2 ก็ยังมันอยู่พี่ รอบหน้าก็ยังเอามันอีกทีนะครับ ไปแล้วก็เจอกัน บ๊ายบาย ครับ